สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำเมนูอะไรก็ไม่รู้นะคะ พอดีว่าไปค้นเจอปลาหมึกเก่าๆที่มันเก็บไว้นานแล้ว ก็เลยแบบว่าออกสีดำสักหน่อยนึงนะคะ ก็เลยว่าทำเมนูอะไรดีนะคะ มาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ จะนำปลาหมึกนะคะมาแช่น้ำให้ก่อนนะคะ ให้เนื้อมันว่าเด้งๆกรอบๆคล้ายๆปลาหมึกสดก่อนนะคะแช่น้ำไว้แล้วนะคะ ผ่านไป1คืนนะคะ สภาพปลาหมึกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆปลาหมึกสดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาล้างน้ำก่อนนะคะ1น้ำจ้ะเพื่อความสะอาดหมดจดนะจ๊ะปลาหมึกยังแบบว่าตัวสวยอยู่นะคะนี่ อันนี้เขาเรียกว่าปลาหมึกแกะตาไดนะคะ พอดีเก็บไว้นานก็เลยสีดำหน่อยนึงนะคะ ถ้าปลาหมึกนะคะ อยู่โดนอากาศหรือว่าอยู่นานๆเนี้ยมันจะออกสีดำนะคะ แต่เป็นธรรมชาติของปลาหมึกนะคะ ไม่ต้องตกใจคือมันไม่เสียนะคะ นี่เลยวันนี้จะทำผัดฉ่ายปลาหมึกสดนะคะ อุ้ยไม่ใช่ปลาหมึกแห้งสิคะ อุ้ยมองดูปลาหมึกแล้วก็แบบว่านึกว่าปลาหมึกสดนะคะ นี่นะคะ ล้างแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้จ้ะเริ่มเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ แล้วก็นำเครื่องลงไปผัดเลยค่ะ ผัดสักพักหนึ่งพอให้เครื่องหอมๆนะคะ นี่เลยเครื่องเราก็มีกระชายพริกแล้วก็พริกไทยเท่านั้นเองทำแบบง่ายๆเร็วๆนะคะ ทำแบบว่า ง่ายๆสบายๆนะคะ เน้นที่เราชอบนะคะ แล้วก็เทปลาหมึกลงไปผัดเลยค่ะ ปลาหมึกเราจะไม่ผัดนานนะคะ ว่ามันจะหดนะคะ ถ้าผัดนานนี่จะเหลืออยู่ชิ้นกระติ๊ดเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋านี่นะคะปรุงด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ซอสหอยแล้วแต่เราจะชอบนะคะ ชอบรสชาติไหนเราสามารถปรุงได้ตามใจเลยจ้า แต่ว่าอันนี้เราทำแบบฉบับง่ายๆนะคะ เราใส่แค่น้ำตาลกับผงปรุงรสก็อร่อยแล้วนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาหมึกมันจะมีความนัวอยู่แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะสำหรับหมึก ผัดฉ่ายนะคะ เรียบร้อยจ้ะมาดูค่ะมาดูใกล้ๆเลยนะคะ ว่ามันจะน่าอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะปลาหมึกตัวนี้มีไข่ด้วยนะคะ นี่เลยไข่ก็แบบว่า กระเด็นออกมาข้างนอกตัวนะคะ คือรสชาติมันจะแบบว่าอร่อยแบบนัวๆนะคะ คือมันบอกไม่ถูกเนาะมันต้องได้ชิมเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับหมึกแห้งผัดฉ่ายจ้ะน่ากินไหมล่ะคะ มากินนำกันเด้อ